โอ้โห เรามาตามประเด็นคู่เมื่อคืนกันหน่อยนะครับ เชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับ ย่ำเข้าไปเต็มขาเลย เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลโอดว่าไคเซโดทำให้กอร์ดอนเจ็บนะครับ เอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลนะครับกล่าวหามอยเซสไคเซโดกองกลางของเชลซีเข้าสกัดอย่างย่ำแย่ทำให้แอนโทนีกอร์ดอนบาดเจ็บระหว่างโดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้จุดโทษตกรอบคาราบาวครับแต่ปฏิเสธชี้ว่าควรจะเป็นใบแดงหรือเปล่า เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเริ่มได้แค่สองนาทีเกิดจังหวะปัญหานะครับไคเซโดเข้าสกัดกอร์ดอนแต่ไม่เจอบอลเลยแถมปุ่มสตั๊ดเนี่ยย่ำเข้าด้านหลังขาทำให้กอร์ดอนเนี่ยลงไปนอนกับพื้นเลยแล้วผู้ตัดสินอย่างเจเรตกิลเลตครับตัดสินใจควักใบเหลืองให้กับไคเซโดและไคเซโดได้อยู่ในสนามจนจบเกมขณะที่กอร์ดอนถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ สิบสอง หลังจากเอมิลคราฟโดนถอดไปก่อนตอนพักครึ่งนะครับ มาฟังสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวบอกหลังเกมหน่อยพูดถึงหนึ่งการสกัดจากลีวายโควิลเขาบอกว่า เอมิลคราฟเจ็บช้ำเกินกว่าจะเล่นต่อได้เขาโดนประทะอย่างรุนแรงที่หน้าแข้ง แอนโทนีกอร์ดอนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเขาเจอการประทะที่ย่ำแย่และเป็นจังหวะที่คุณไม่ต้องการเห็นเกิดกับแนวรุกของทีม รายการคาราบาวครับจะเริ่มใช้ วี อาร์ ในรอบถัดไปและทางเอ็ดดี้ฮาวถูกถามเพิ่มเติมว่าวันนี้ผู้ตัดสินในสนามสมควรไล่ไคเซโดออกหรือเปล่านะครับเอ็ดดี้ฮาวบอกว่า ผมยังไม่เห็นจังหวะนี้ด้วยตัวเองดังนั้นจึงตอบได้ยากแต่ผมรับฟังความคิดเห็นผู้คนและพวกเขาบอกว่ามันสมควรเป็นใบแดง ด้านทัศนะจากฝั่งกูรูเห็นไม่ตรงกันครับเพราะเจมี่เรดแนปตำนานกองกลางของลิเวอร์พูลมองว่าแค่ใบเหลืองก็เพียงพอแล้วเรดแนปบอกว่า ไคเซโดเข้าประทะอย่างโง่เขลาตั้งแต่สองนาทีแรกผมไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไมแต่ผมยังคิดว่าเขาสมควรโดนแค่ใบเหลือง แต่ทางด้านของเชกิเว่นนะครับตำนานของนิวคาสเซิลมีมุมมองต่างไปเล็กน้อยเขาบอกว่า เกมเพิ่งเริ่มไปได้สองนาทีและนั่นอาจจะเป็นเหตุผลเดียวที่ไคเซโดรอดตัว เราต่างต้องการเกมที่สนุกและผู้เล่นทั้งสองทีมก็อยู่ครบแต่หากวันนี้มี วี อาร์ คุณจะเห็นจากภาพนิ่งได้ว่าไคเซโดเข้าไม่ถึงบอลเลยแม้แต่น้อย เขาไม่พยายามจะเล่นบอลด้วยซ้ำไคเซโดกวาดเท้าจากด้านหลังใส่ขาของกอร์ดอนและนั่นคือการประทะที่ย่ำแย่มากๆโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ไคเซโดครับเหมือนจะไปเล่นนอกเกมใส่แอนโทนีกอร์ดอนนะครับก็เป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์เอาเรื่องเหมือนกันครับในจังหวะเข้าจังหวะนี้ของไคเซโดนะครับโอ้ย่ำไปหลังหน้าแข้งเลยครับมันก็เจ็บเอาการอยู่แล้วนะครับถ้าเจอจังหวะแบบนี้ โอ้โหไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์นี้ของไคเซโดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม